สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องนิที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วน้องนินะคะ มีรถสวยๆมารีวิวให้กับคุณลูกค้าอีกแล้ว แต่ก่อนที่เราจะมารีวิว น้องนิฝากที่ตั้งร้านของเราไว้ก่อนนะคะ ร้านของเรานะคะอยู่ถนนเลียบวารีระหว่างซอย 30 และ 32 นะคะ จุดเด่นๆของเรานะคะ จุดใกล้เคียงของเราจะอยู่ใกล้กับสำนักงานเขตหนองจอกนะคะ และที่สำคัญคุณลูกค้า คะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อแจ้งเตือนไว้ดูคลิปดีๆของล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์วันนี้น้องนิมาเอาใจวัยรุ่นนะคะทำมาหากินกับคันนี้เลย เจ้า Isuzu D-Max นะคะ น้องเป็นตัว B นะคะ ตัวนี้เป็น 1.9B ปี 2018 ลูกค้าคะมาดูกันเลย detail ของน้องนะคะคันนี้นะคะกระจังหน้าด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีเทาลูกค้าค่ะ ตัดกับโลโก้สีโครเมียม isuzu สวยๆ แบบนี้เลย ช่องรับลมนะคะ จะเป็นสีขาวลูกค้าค่ะและที่สำคัญคันนี้นะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนไปแล้วเรียบร้อยเลย ถึงแม้น้องนะคะจะไม่มีไฟตัดหมอกให้แต่เราสามารถแต่งเติมได้นะคะ น้องคันนี้นะคะ ลูกค้าขาเป็นสีนะคะ สีขาว standard จากโรงงานเลยนะคะ ส่วนล้อนะคะจะได้เป็นล้อเวลสีดำสวยๆแบบนี้และที่สำคัญยางได้ปีใหม่ ๆ ไปเลยนะคะ ใช้กันแบบคุ้มๆเลย มาด้านกระจกข้างกันบ้างนะคะ กระจกข้างของเรานะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวให้แล้วด้วย คันนี้นะคะ ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้องนี่จะพามาดูด้านในกัน กระจกของเรานะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ตัวนี้นะคะ มีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญลูกค้าคะ เบาะภายในจะเป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลย ด้านบนนะคะ ลูกค้าคะ ไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลย ส่วนด้าน วิทยุของเรานะคะ วิทยุของเราก็ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำคันนี้เลย และที่สำคัญเกียร์ของเรานะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ไปนะคะ คุ้มแน่นอน ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ดูรถไม่เป็นนะคะ มาหาเราที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ บอกเลยว่าของเราไม่มีหลอกขายย้อมแมวอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะพามาดูเม็ดอาร์คของเรานะคะ ขออนุญาตแกะสักครู่นะคะ เม็ดอาร์คของเรานะคะกลมเรียงสวยนะคะ บอกเลยว่าไม่มีบูบี้แน่นอน เพราะร้านเรานะคะ การันตีเรื่องรถนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำเอามาขายให้ลูกค้าอย่างแน่นอน เพราะเราบริการด้วยใจนะคะ ส่วนด้านรอบรถของเรานะคะ คันนี้เหมือนที่แจ้งไปว่าสีขาว standard จากโรงงานไม่มีริ้วรอยนะคะ การขีดข่วนหรือเฉี่ยวชนใด ๆ ทั้งสิ้น ส่วนด้านหลังล้อหลังของเรานะคะ จะเป็นล้อกระทะผ่าคู่หลังให้ เป็นไงคะ สายบรรทุกคุ้มไปเลยคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันลูกค้าค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ คันนี้นะคะ เรามี ตัวกันชนหลัง สีไทเทให้เรียบร้อยแล้ว พร้อม ท่อแต่งให้ สวยๆแบบนี้เลยเอาใจวัยรุ่นสายซิ่งนะคะ เอาไปแล้วเราไม่ต้องไปแต่งเลยกับคันนี้และที่สำคัญลูกค้าขาร้านเรานะคะเราตัดตู้ให้ใหม่นะคะ2 เมตร 10จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าสวยแค่ไหน คันนี้นะคะ ของเรานะคะตัดตู้ให้ใหม่เรียบร้อยเลยนะคะพร้อมบุภายในให้นะคะไม้นะคะหนา4 มิลนะคะกันรั่วไหลนะคะกันของภายในนะคะเสียสำหรับวัยรุ่นนะคะที่นำไปส่งพัสดุหรือขนส่งร่วมนะคะที่ส่งวิ่งของคันนี้ได้ไปคุ้มไปเลยและที่สำคัญลูกค้าคะเหมือนที่แจ้งไปว่าคันนี้นะคะน้องเป็นปี 2018 ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากมองหาอาชีพอยู่นะคะกับเรทผ่อนเบาๆกับเจ้าคันนี้เลยเดี๋ยวน้องนี่จะพาไปดูด้านห้องเครื่องว่าสวยแค่ไหนขออนุญาตเปิดห้องเครื่องสักครู่นะคะ เดี๋ยวน้องนี้จะพามาดูด้านห้องเครื่องกันนะคะ ว่าห้องเครื่องของเราสวยแค่ไหน ด้านห้องเครื่องของเราลูกค้าขาเหมือนที่บอกไปว่าได้ความเดิมไปนะคะของเรานะคะไม่มีการรั่วไหลของน้ำมันนะคะ เครื่องเดิมๆเลยคันนี้นะคะป้ายนะคะ ป้ายมก.ของเราก็ยังอยู่ คานหน้าของเรานะคะเดิมๆเลยบอกเลยว่าไม่มีการขัดไขใดๆทั้งสิ้นด้านฝากระโปรงของเราลูกค้าขาเม็ดอาร์คยังเรียงสวยอยู่และไม่มีการถอดทำสีใดๆเลยบอกแล้วว่าคันนี้ได้ไปนะคะความได้ความเดิมของน้องไปอย่างแน่นอนขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องนี้นะคะจะมาแจ้งราคาให้คุณลูกค้าชมกันว่าถูกใจกันไหมนะคะสำหรับตัวรถลูกค้าคงจะถูกใจกันแล้วนะคะกับมาดูค่าตัวน้องกันบ้างนะคะค่าตัวน้องนะคะผ่อนเพียงเบาๆ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ส่งต่อนะคะในราคาเพียง 389,000 บาทเท่านั้นลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากได้ตัวน้องนะคะติดต่อเบอร์น้องนี้ด้านบนได้เลยค่ะ